ยามเช้านะครับ คลิปก่อนเนี่ย บี สี่ ห้า ศูนย์ ออรัสออกไปแล้ว เป็นตัวที่มีซิงค์ไม่มีกล่อง วันนี้ คลิปนี้เป็นตัวมีกล่องไม่มีซิงค์สลับกัน แต่ความสวยดูสิครับ
เฝ้าแต่คิดถึงเธอตื่นขึ้นมามองมา
สวยเท่าคลิปก่อนไหมใบนี้ สวยมาก
ไม่มีเธออยู่ตรงนี้
ดูสิครับ
ที่ที่ไม่มีเรา
อะไรมันจะ
ภาพวันเก่า
เงางามขนาดเนี้ย
ตอกย้ำใจเรามาเสมอ
ก็ serial number ครับ ขาดไม่ได้เลย
บางทีก็ไม่
serial number นี้เลยนะ
จากนี้ต้องทำไง
ดู ดูน็อตสิครับ
กลับไปรักยังทันไหม ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา เปิดอ่านไม่ได้ไหม ที่เคยมองข้ามไป วันนี้เพิ่งเข้าใจ
สวยจัด
จะอยู่ได้ไง
ๆ สวยมากเลยเนี่ย
ถ้าไม่
เดี๋ยวผมไปเอาน็อต
มีเธ
เอ็ม ดอท ทู มาใส่ตรงนี้เพิ่มให้ตัวหนึ่งดีกว่า เอาของผมเองมาใส่ให้แล้วกันนะ
ก็ไม่รู้ว่าเธออยู่อย่างไรเมื่อไม่เจอ คิดถึงเธออยู่แบบนี้
อ่ะ ใส่เข้าไป
ที่ที่ไม่มีเรา ภาพวันเก่า
เพื่อคุณลูกค้าใช้
ตอกย้ำใจเรามาเสมอ
เอ็ม ดอท ทูทั้งสองสล็อต จัดไป ก่อนอื่นก็วาง
บางทีก็ไม่รู
นี้ ลงไป กันกระแทก
้ จากนี้
และเรามาเตรียมแพ็กกัน
ต้องทำไง กลับไปรักยังทันไหม
อันดับที่หนึ่ง
ขอกลับไปแก้ไข
เอาเนี่ยลงมา
บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา
นี่
เปิดอ่านไม่ได้ไหม
อันดับที่สองเปิด
ที่เคยมองข้ามไป วันนี้เพิ่งเข้าใจ จะอยู่ได้ไงถ้าไม่มีเธอ เหมือนจะหายไป
ถือลงมาอยู่ใต้นี้
แต่ในใจ
นี่เห็นไหม ใช่ปะ
ยังคง ไม่ลื
ไม่กินเนื้อที่
ม
นี่ก็ซองของเมนบอร์ด
ความคิดถึงยังติดตรึง ยังคงหวนคิดคำนึงถึงเธอ
สวยจัดบอกเลย
ถึงเธอ
ผ่านเป็น เค ที เอ็กซ์ ไอออกเป็นตัวล่าสุด จะวางลงไปแบบนี้ วางให้พอดี มันจะโคตรพอดี
ไปรักเธอไหม
กล่องนี้จะป้องกันแบบเขาถูกสร้างมาแบบพอดีเลยมีขอบเห็นไหมครับ
กลับไปแก้ไข
ขอบความหนาที่ป้องกันตัวบอร์ด
บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา
และตรงนี้ก็เป็น ที่
เปิดอ่านใหม่ได้ไหม
ให้ Back I O Panel แลบออกไป
ที่มันผ่านไป วันนี้เพิ่งเข้าใจ
โดยประมาณนี้นะ แต่เราประมาทไม่ได้หรอก
ได้ไง เธอไม่มีเธอ
ป้องกันเข้าไปอีก
อยู่ไม่ได้เธอต้องขาดเธอ
อืม เดี๋ยวลองปิดดูก่อนนะ นี่คือกล่องในกล่อง แน่นปัก บอกเลย จะซีลตรงนี้เพียงเล็กน้อย เดี๋ยวกล่องเป็นรอย ทับรอยสติกเกอร์เก่า เทปกาวเก่า มันจะได้ดึงแล้วเนื้อกล่องไม่ขาด
ยามราตรียังฝันถึงวันเก่า
นี่ เห็นไหม
ภาพวันที่เรายังคง
แล้วมันพอดีไหมเนี่ย
กอดกัน
โอ้ ว้าว สามารถห่อ buckle ได้
ไหน
สวยงามซะเหลือเกิน
ยังคงตามหลอกล้อนทุกเวลา หลับฝันในห้วงนิทรายามหลับไหล
เราจะทำการห่อ buckle
ไม่ ไปไหน แม้วันเวลาพัดพาเราสองให้ห่างกัน
ใส่กล่อง แบบนี้ เราต้องดูความหนาก่อน
แต่ความทรงจำยังคงตอกย้ำทุกคืนวันที่ผ่านมา
ความหนาของกล่อง มันได้อีกประมาณ เซนหนึ่งไหม
พอหลับตาลงยังคง
หนึ่งเซนได้ไหม
นึกถึง
อ่ะ เราจะห่อด้านนี้เท่านี้ก่อน
วัน
แล้วตัด
วันที่ฉันและเธอยังรักกันอยู่ในฝัน
เอาขึ้นมาแบบนี้
ยามราตรีในนิทรา
ซีนหนึ่ง แล้วเอาด้านข้าง
ภาพวันวานยังสวยไม่เปลี่ยนแปลงแม้ความจริงจะพัดพา
ด้านข้าง ด้านเนี้ย น่าจะได้อีก ระดับ เซนครึ่งป่ะ
ช่วงเวลาความรักที่ผ่านไปเหลือไว้เพียงแค่น้ำตา
ใช่ไหม ความหนา
ที่จะคอยตอกย้ำในจิตใจเธอจากไปไม่ร่ำลา
มาดูกัน
และเธอจะไม่กลับ
อ่ะจะลองที่เท่านี้ก่อน
แล้วใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวยัดขอบเอา นี่ แบบนี้ ปิด
คืนจันทร์เพ็ญเป็นฉันที่ยังมอง
นี่นะครับ แล้วมาวางดูก่อนว่า
เราสองใต้ท้องนภา
ช่องว่างเนี่ย
ในคืน
วันที่เวียนเปลี่ยนวันนี้เลย มันพอดีขนาดไหน โคตรจะพอดีเลย แทบจะไม่เหลือเลยนี่
ความทรงจำในทุกวินาที
นี่มันแน่นมันเป๊ะเลยอ่ะ
ภาพฝันที่ฉันยังมีเธอตรง
หายัดเอา
นี้
หายัดเอา
ที่ กอดฉัน
ตรงไหนที่คิดว่า
แต่วันเวลาก็พา
มีที่ลงได้ก็พยายามลงไป
เราสองให้ห่างกัน ทุกความทรงจำยังคงตอกย้ำทุกคืนวันที่ผ่านมา เมื่อหลับตาลงยังคงนึกถึงวันวาน
พอดีอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
วันที่ฉันและเธอยังรักกันอยู่ในฝัน
พอดีจัดๆเลย
นั้น ยามราตรีในนิทรา ภาพวันวานยังสวยไม่เปลี่ยนแปลงแม้ความจริงจะพัดพา ช่วงเวลาความรักให้ผ่านไปเหลือไว้เพียงแค่น้ำตา
อืม คลิปนี้สงสัยไม่ได้โรยหิมะแน่เลยเพราะว่า มันพอดีเกินอ่ะ แต่ว่าลองวางอันนี้ดูดิมันปิดได้เปล่า
ที่จะคอยตอกย้ำในจิตใจ
ปิดไม่ได้
จะต้องหลุดจากนิทรา
โอ้ยอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว
ที่เธอจะไม่กลับมา
อันนี้อันนี้เกิน ไม่ได้ไม่ได้
อีกแล้วห่างไกลจนลับสายตาเรื่องระหว่างเราจบโดยสม
บวม แล้ววางแบบนี้แทนกัน
ทวีคูณภาพล้นมายาใต้แสงจันทราที่ส่องกระทบกายหมู่ดาวที่รายล้อมกันดังสวงสวรรค์ในจินตนา
คัตเตอร์กรีด บางๆหน่อย เพราะว่าปิดไม่ได้ หนาเกิน น่าจะเป๊ะอยู่
แม้เวลา
เป๊ะ อยู่เลยแน่นๆ
จะพรากเรา
เอา เอ็มเอ็กซ์
เพียงราตรีที่ฝันถึงวันเก่า
หก สอง เอ็ม เอ็กซ์หก มาคลี่คลาย ติดอะไรเนี่ย สักพักโดนนิ้วเลือดออกได้เลือดผมไปด้วยส่งไป เลือดผสม ลูกครึ่ง ฮาร์ดบลัด ดูเพอร์ซี่มานะครับมัน เออหน่อย
ยามราตรีในนิทรา
เพอร์ซี่แจ็ค
ภาพในฝันจะสวยตลอดกาลและความจริงจะพัดพา
เพอร์ซี่แจ็คแดเนียล
ทุกๆความบอบช้ำให้ผ่านไปเหลือไว้เพียงคราบน้ำตา
สวยงามเลยอ่ะ
ที่จะคอยบอกฉันว่าต่อไปจะต้องตื่นจากนิทรา
รอรับได้เลยนะครับคุณลูกค้า บอกเลยว่า ใช้ยาวนาน
ที่ไม่มีเธอในรา
คุ้มคุ้ม แม้จะใช้นานแต่มาซื้อเพิ่มได้นะครับ
ตรีนั้น
ผมจะได้แพ็คต่อสนุก ซื้อแบบ เครื่องที่หนึ่งเครื่องที่สองเครื่องที่สาม เล่นคนเดียวไปเลยสามสี่เครื่อง ประกอบไว้ให้เพื่อนมาเล่นก็ได้ ให้น้องให้ลูกให้หลาน เป็นคอมแห่ง ความรักคอมแห่งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้ว ขอบคุณมากครับผมที่เลือก King Corporation สำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะครับ ในเร็วๆนี้สวัสดีจ้ะ
กลับไปรักยังทันไหม ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่อง ราวของเรา